สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ และ FC ทุกท่าน พบกับพีคแอนด์ดาเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ที่สนามกอล์ฟค่ะ ไปดูกันเลยวันนี้คุณพีคจะเล่นดีไหม Let's go.
Par three ตีไปแล้วหนึ่งลูก ดูกันเลยหลุมนี้จะเล่นดีไหม Let's go. Let's see. Go บ่อทรายไหมฮะ Go บ่อทราย Good luck.
Oh, no, it's okay. I
<laughs>
didn't quite get onto it by
ดีนะไม่เข้าบ่อทรายหลุมที่ 9 ค่ะ วันนี้คนเล่นเยอะหน่อยนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเท่าไหร่ ก็เลยว่าตั้งใจจะถ่ายหลุมนี้ มาฝากเพื่อนๆ ชมบรรยากาศกันค่ะ ตัวนี้พาทีต้องเล่น 3 ลูกอะค่ะ ตัวนี้ตีมาแล้ว 1 ลูกนะคะ คุณพีคตีมาแล้ว 1 ลูก Concentrate บอกให้ปีเตอร์ตั้งใจนะ เล่นดีๆ Not bad. นี่ลูกที่ 2
Stopped a bit short. Okay. Green's a bit wet.
เล่นสี่ลูกก็ยังดี โอเค
Didn't run very far, did it?
If you lucky, you can
My putt, yeah.
three, yeah.
I wanted to be a bit closer, but it didn't run. It's a wet green.
Not too far นะ Maybe you can do in tee. ก็ไม่ไกลมากนะคะ ถ้าตั้งใจ
Straight putt.
พัตดีๆ น่าจะได้พาทีพอดี ดูสิอู้แต่ก็ไกลเหมือนกันนะ ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณเกือบ 7 เมตรนะ Yeah, good direction. Oh, ฉลับนิดนึง It's okay. You have if one over, it's okay, darling.
Yeah, just stopped a little bit.
โอเค พาทีทำได้โฟค่ะ โบกิ
Bogey.
เย
Four.
้
Five.
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปสั้นๆ เพราะว่าหลุมนี้ไม่ไกลค่ะ ประมาณ150 158 เมตร คลิปนี้คลิปสั้นๆนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพีคแอนดาโดยตลอดค่ะ พีคแอนดา พีคแอนดา ลิ้นพันกันเลย พีคแอนดาจะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆ พี่ๆ เช่นกันนะคะ อันนี้คืออะไร
Oh,
Call up hole. What mean?
If it's very busy, you have to call people up. After
อ๋อ
you make the green,
อ๋อ
you can't putt. You have to call people up first, play their shot, then you putt.
อ๋อโอเค เพราะตัวนี้เป็นหลุม
But that's in tournament.
ถ้าแบบยุ่งต้องให้เขาตีมาก่อนแล้วค่อย
Yeah.
ไปพัตอยู่ในกรีนนะคะ เพราะว่ามันยุ่ง โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้ชมตรงนี้นะคะ ดอกไม้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ